สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วันจะมาทำแกงเขียวหวานนะคะเป็นเมนูที่ฝรั่งเขาสั่งทำนะคะทุกคนค่ะ วันก็จะทำแปลกๆไปจากทุกคนหน่อยนะคะเพราะว่าวันชอบทำให้ไก่มันสุกก่อนนะคะที่จะเอาลงกะทิเพราะว่า วันเคยทำแล้วกลิ่นคาวมันออกมานะคะวันไม่ชอบ วันก็จะทำให้ไก่สุกก่อนนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะพอไก่สุกแล้วนะคะวันก็จะ เอาไป ไว้อีกข้างนะคะ แล้วเราก็มาทำกะทิค่ะ มาทำผัดเครื่องแกงกัน วันไม่มีกะทิไทยนะคะวันซื้อกะทิ ของคนญี่ปุ่นมานะคะทุกคนค่ะเป็นแบบนี้นะคะ200 มิลลิกรัมนะคะตัวนี้ แล้วก็ เป็นตัวนี้นะคะพริกแกงเขียวหวาน กับกะทินะคะจะทำให้มันแตกมันก่อนนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะบอกว่าแตกต่างนะคะไปจากบางคนนะคะเมนูนี้เขาสั่งวานมานะคะสั่งทำวานจะใส่กะทินะคะ กะทิจะไม่เหมือนของไทยเรานะคะทุกคน วานซื้อตามห้างนะคะตัวนี้กะทิไทยเราอร่อยที่สุดนะคะ เราให้กะทิแตกมันนะคะเราค่อยใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ โอเค adesso buono เห็นไหมคะกะทิ เดือดแล้ววันก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ Io vorrei mettere paste ใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าวานจะทำให้3บ้านเลยนะคะ เพราะว่าวานทำเยอะ ทำอาหารไทยแต่ละทีต้องทำเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีแต่คนชอบทาน ทำให้มันแตกมันค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้วานก็จะใส่กะทิอีกกล่องนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะอีกกล่อง Latte di cocco ทำแบบนี้นะคะ คนแบบนี้ประมาณ5นาที แล้ววานก็จะตักไก่นะคะ ที่วานต้มไว้ผัดไว้นะคะ Mettiamo il pollo e i cotti dentro ใส่ไว้ในหม้อเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้ววานก็จะใส่กะทิที่เหลือนะคะ 3กล่อง Mettiamo tutto le cocco, latte di cocco มันจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ Mettiamo tutto 5 bottiglie ประมาณ5นะคะ 5กล่อง กล่องละ200ก็ประมาณ 1,000 พอได้ชิมค่ะทุกคน ของตัวนี้ ของไทยช่วงนี้นะคะ สั่งไม่ได้ง่ายๆเหมือนเดิม ช็อปใหญ่ที่วานเคยสั่งเขาก็ปิดนะคะ รอให้สถานการณ์มันปกติก่อนนะคะ เขาถึงจะเปิด เพราะว่าช็อปใหญ่มันอยู่ที่ทางภาคเหนือนะคะ โอเค เราปิดฝาไว้นะคะทุกคน Chiudiamo 10 minuti e torniamo a vedere. เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ วันคิดว่าวันจะใส่น้ำซุปด้วยนะ Guarda la zuppa di pollo prima, io vorrei metto tutto. ใส่ไปหมดเลยค่ะ ปิดไว้ Chiudiamo 10 minuti e torniamo a vedere. เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ 10 นาทีค่ะ โอเคค่ะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ วันก็จะมาหั่นมะเขือนะคะ Melanzane adesso mettiamo melanzane วันใส่มะเขือแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีมะเขือไทยนะคะ เราก็ใช้มะเขือฝรั่งนี่แหละค่ะ มะเขือม่วงนี่แหละ รสชาติจะอาจจะไม่จัดจ้านเหมือนคนไทยเรานะคะ เพราะว่าวันจะทำรสชาติแบบฝรั่งนะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ น้ำปลาไม่มีนะคะ แล้วก็ฝรั่งบางคนเขาก็ไม่มีน้ำปลาด้วยค่ะ เขาก็รู้เฉพาะซอสถั่วเหลือง โอเค Chiudiamo ancora 5 o 10 minuti วันจะปิดไว้อีกนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เราก็ค่อยๆดูเอานะคะ Dopo torniamo a vedere. เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ผ่านไปประมาณ 7 นาทีนะคะ Passato 7 minuti. Io voglio mettere la salsa di soia. วันจะใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ ฝาเขียวตัวนี้นะคะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ Anche zucchero 5 cucchiai. แล้วก็น้ำตาล zucchero di canna นะคะ น้ำตาลค่ะ ก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ Due cucchiai คนนะคะ แล้วชิมนะคะ รสชาติไหนขาดเราค่อยเติมเพิ่มนะคะ มะเขือเราก็เปื่อยดีแล้วนะคะ วันก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะทุกคนค่ะ ลงไป Lime graffe ใบมะกรูดค่ะ ใครมีพริกสดก็ใส่นะคะ วันไม่มีพริกสดวันใส่พริกแห้งเพื่อเป็นสีสัน Peperoncino freschi quando ce l'hai ใครมีพริกสดก็ใส่วันใส่พริกแห้งเพื่อเป็นสีสัน เห็นไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นมากๆเลย วันนึกถึงขนมจีนเลยค่ะ พรุ่งนี้ต้องทานขนมจีนแล้ว Foglio di ไอตัวนี้นะคะ ใบกับใบโหระพานะคะ ใส่ลงไปเลย สุดท้ายเลยค่ะ บาซิลิโก เห็นไหมคะทุกคนค่ะ น่าทานไหม หอมด้วย ชิมค่ะชิม สัจจะ ชิมก่อน โอเคเลยค่ะ รสชาติไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลยพี่น้อง แซ่บแล้ว ไอ้บัวนะ วะ ปิดแก๊สเลยค่ะ คิวยาโมโฟเนนี่จะโบรนตา ดูค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันจะใส่ใบโหระพาอีกนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยใบโหระพา Basilico buonissimo e profumo anche. ดู เรียบร้อยแล้วค่ะ È fatto. ใครจะเพิ่มเติมน้ำก็ได้นะคะ Chi vuole mettere più acqua anche puoi fare. ดูใกล้ๆค่ะ นี่แหละค่ะ แกงเขียวหวานไก่เรานะคะ สูตรต่างแดนค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดี
1.000 in totale. Si procede a piccoli passi verso la nuova normalità. Da oggi nel Lazio i commercianti possono rientrare in negozio, ma solo per adeguarlo alle nuove regole imposte dal Covid.
Questo è quello che mi piace di più a me.
Salone storico nel centro di Roma, lo frequentavano le dive del cinema. Oggi si organizzano gli spazi in vista della riapertura, non appena sarà possibile.
I posti che erano 8 diventeranno 4,
Questo adesso scotta tantissimo, eh.
ci saranno 4 metri ogni
Bisogna soffrire tanto tanto
posto.
Alla cassa il
bene, come vedete.
Buon appetito.
plexiglass e il gel per le mani. Arriveranno oggi le linee guida nazionali per parrucchieri ed estetisti.
Ma non devi soffrire troppo forte, eh. Guarda.
Valutazione, mascherine e guanti per clienti e titolari, pettini e forbici da sanificare dopo ogni trattamento.
Se soffri così, certo che ti gira la testa perché aumenta la pressione, no?
Le difficoltà credo sarà il calo di fatturato sicuramente e poi soprattutto anche abituarsi a questo
Così guarda. Oh, piano. Oppure possiamo prendere, ti posso comprare un ventilatore che tu metti il ventilatore così e soffia lui, no?
sistema, perché ci sono clienti molto sensibili al fatto del
Since publishing the original video,
Questo è quello che pure, questo e quello sono quelli che mi piace di più.
I've learned that MSI and Gigabyte both have 14 gigabits per second VBIOS versions for their respective models.
Il riso col cocco e questo è quello che mi piace di più.
In the previous video, I noted that the Gigabyte WindForce OC and MSI Mech
Tutti uguali, più di tutto.
Mangiare questo.
OC models didn't feature a 14 gigabits per second BIOS.